สวัสดีครับ วันนี้เราโชคทวีทรัพย์เจริญฟาร์มนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่มหาวิทยาลัยสุขุมวิทยาลัยนะครับผม นะครับเป็นสวนเกษตรป่าสักนะครับผม อันนี้ใช้ submerse 1,100 วัตต์นะครับผม 140 โวลต์นะครับผม ตอนนี้ดูดน้ำแรงนะครับผมน้ำเต็มท่ออยู่น้ำใสนะครับ ครับผม อันนี้เราฝังท่อลงใต้ดินให้ลูกค้าด้วยนะครับผม แล้วก็จะเดินน้ำหยดให้ลูกค้าด้วย ครับผมตอนนี้เราเริ่มฝังท่อแล้วนะครับผมเริ่มลงท่อแล้วนะครับ วันนี้เราใช้แผงทั้งหมด6แผงนะครับ เป็นแผงโมโนนะครับผม อย่างดีนะครับ อันนี้แผงเรารับประกันไฟออก10 ปีนะครับผม submerse รับประกัน1 ปี โครงสร้างรับประกัน5 ปีนะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์อย่างดีนะครับผม โครงสร้างแข็งแรงมากนะครับ แผงก็คุณภาพดีนะครับ ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับผมติดตั้งครั้งเดียวนะครับ ใช้งานได้นานมากนะครับ สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเรามาได้นะครับ 0922648862 นะครับผม น้ำไหลแรงนะครับผมน้ำไม่ขาดนะครับ อันนี้หย่อนลงไป 40 เมตรนะครับผม ใช้ท่อ 1.25 นะครับ น้ำแรงดีนะครับผม